สบายดีพี่น้องสุขูสุขคนมาพบม,มาพอกันในบรรยากาศอากาศหนาวมันนี้อากาศกานู้นหนาวรายพี่น้องหนาวหนาวจนก็ว่าเป็นข้างที่สองที่ไม่อยู่นี่ที่อากาศหนาวเพราะว่ามันลบระดับถึงระดับเจ็ดสิบระลบหูซึกบร,รบแล้วเล่าว่าวินเชียรร่ยวแล้วเล่าประมาณเจ็ดสิบเจ็ดสิบก ลบธรรมดากับประมาณสี่สิบเกืนอบห้าสิบอะสี่สิบเกือบห้าสิบนั่นมาเบ่งความหนาวน้ำกันนี่นะน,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 น้ำธรรมดานี่น้ำขวดเนี่ยน้ำธรรมดางันน้ำดื่มนธรรมดาเลยแล้วไปวางไว้ข้างนอกเรามันจีมันสีหนาวมันจีใสเวลาเยอะเป็นน้ำแข็งมันสีไสโดนปนันไดนภายในสิบนาทีเนี่ยมันสีนั่นบ่ะแล้วเรามาเบ่งน้ำกันเดี๋ยวทิดตามเบ่งน้ำกันไปนรอก มาเบิง้งมาพิสูจน์น้ำกันมาพิสูจน์น้ำกันไม่นองนำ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 ขวดนี่นำขวดนี่มันจะภายในจากหน้าที่มันจ,จะสีเป็นน้ำแข็งเขาได้น้ำขวดมาแล้วเขาก็ลองมาวางเบิ้งข้างนอกลองเบิง้งตั้งเบิง้งซิบหน้าที่มันสีประมาณเท่าไหร่วางไว้อยู่ข้างนอก เอามาลุ้นน้ำกันเมื <blunt animation> ่อกี้นี้เฮ็ดใช่เป็นขวดปุดิลืมเอาสลากตราของขวดออกก็เลยยันยันมีปัญหาก็เลยเี๋ยมมาเริ่มมารับมาทำไม ต้องเอาสลากนาฬา,าขางขังขวดออกน้ำเดื่มครับปกติในน้ำดือมบริสุทธิ์เนี่ยที่ซื้อจากตลาดมา,อาลองเบิ่งมันประมาณจากสิบนาทีเนี่ยมันน้ำนาทีแล้วพี่นอ้องมันรุ่นมันรุ่นน้งกันเบิ่งว่ามันสิกลายเป็นน้ำแข็งภายในสิบนาทีมันจะกลายเป็นน้ำแข็งบะ เมื่อกี้เนี่ยไปทดลองเบิ้งได้ประมาณเจ็ดหน้าที่พี่น้องเจ็ดนาทีเป็นน้ำแข็งแต่ว่าบังเอิญขวดนั้นมันมีอ่ะนะบริเอาสลากในขวดออก็เลยเมามาเอาเห็ดไหมเริ่มเบ็ดใหมเริ่ม,มขวดที่บมีสลากสลากคือของบริษัทเขาออกว่าเขาบรเห็ดโฆษณาเพื่อเขาที่ยันแต่มนันพิดทางกฎหมาย เลยลองลองลองมาอัน,นันเบิ่งมาลองมาเอาน้ำแบบขวดน้ำธรรมดาเนี่ยนะน้ำดื่มธรรมดาเข้านี่อันนี้เกือบสามนาทีแล้วมาลุบน,น้ำกันนั่นสำหรับคนที่มือใหม่หรือที่จะมาอยู่เมืองหนาวเนาะสำหรับมือใหม่เมือ่อที่จะมาอยู่เมืองหนาว ต้องศึกษา,าข้อมูลให้ดีแล้วก็ต้องเตรียมเครื่องป้องกันความหนาวให้พร้อมเพราะว่าอยู่ที่นี่ความหนาวมันมันขลื่นโหดไหลโหดมันโหดไหลมันหนาวลบตอนนี้ประมาณลบสีสิบหก 4ี6 4ิวาเรนไฮแล้วบวกลมเข้าไปมันจะตกเขาว่าเป็นวินเชียวมันจะตกอยู่ประมาณลบเ6กิับลบ80น้องบลบแบดชิดันั้นมันสามารถมันน่าเป็นคอสใบตอนนี้อยู่ที่ทั้งหองการเขาก็สั่งให้หยุดงานเครื่องมือเราเย็ดงานยงแต่เครื่องมือหนึ่งเพราะว่ามันหนาวหลาย เราสั่งหยุดงานยุตโรงเรียนก็สั่งหยุดเลยเพราะว่ามันอันตารายแล้วก็เป็นการนนาาเตือนจากผมพูตุว่าอะไร Warning Alert เป็นการนะันะ้าแจ้งเตือนภัยค,ความหนาวเป็นการแจ้งเตือนภัยความหนาวเพราะว่ามันมัน Dangerous เขาบอกว่า Warning Alert อการ wind ว uh, ินวิ d เ h ลเจนเจอร์สลมหนาวอันตรายแเขี่ยไปนั่นระมัดระวังในการเดินทางหรือก,การไปมากการอยู่ข้างนอกภายใน10นาทีสามารถเป็นคอสต์ไบได้ฉะนั้นเทามาพิสูจน์บอกว่าคำว่าคอสต์ไบภายใน10นาทีนี่น้าขวดหนึ่งนี่น้าขวดนี่มันจะ บรรจุอยู่16.9อโอโซนหรือหาล,ล่อยมิลลิเมตรหาล่อยมิลลิลิตรหราล่อยมิลลิลิตรห้ามกวนนี้นี่เพรานั้นมันจะกลายเป็นน้ำแข็งภายใน10นาที ันนี้เขาลองมันนึกภาพบรรดาตัวคนเห่าเนี่นะตัวร่างกายของคนเหาในทายู่ขังนอก้า้าการเน่งติงอาการขยับหรือว่าบ่มีเครื่องป้องกันความหนาวสามารถมันเป็นพพสไปใบมันจะกลายเป็นนับแข็งใหม่ได้ได้อันนี้ได้ครบหน้าที่แล้วพี่น้องน้องเมืองวาน้ำกอนี่ไปไหวประมาณเริ่มแล้วละมันเริ่ม เริ่มเริ่มเป็นน้ำแข็งแล้วเนาะ67นาทีเป็นน้ำแข็งละเริ่มเป็นน้ำแข็งละเพราะว่าหน้ามันเริ่มขุนเนาะน้เริ่มขุนแต่ว่ามันยังมันยังพอทันนัแข็งเป็นน้ำแข็งทั้งหมดตอนนี้เขาสามารถเบิ้ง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 ออกได้ว่ามันยังบอทันเป็นแข็งหมต่วามันมันเริ่มจับโต Això แล้วหน้ามันเริ่มกล้ามโต Potter. แล้ะเริ่มกล้ามโตลงอีก4นาทีอีก4นาทีเขาสี่ เอาขวดหน้ามาขามาเบิง้งนั่นสีเป็นจะไหนเดี๋ยวอีกสีนาทีแล้วขับมาเบิงน้องกันมาตอนนี้เขาสามารถเบิง่งเห็นผ่านตาเป่าขเขาเริ่มเห็นแล้วว่ามันเป็นเป็นแขงแต่ว่าผ่านกล้องบบนน่ใจว่ามันจะจะเห็นบ่ เห็นชัดว่ามันเป็นน้ําแข็งบ่พี่น้องบ่แน่ใจพี่น้องเขาจะเห็นนะบ่แต่ผู้ค้าเห็นผู้ค้าเห็นว่ามันเป็นน้ำมันเริ่มเป็นน้ําแข็งแล้วะน,นี้น้ําขวดน,นี่เริ่มเป็นน้ําแข็งและมันเริ่มน่ามันเริ่มจับตัลวละอีกสามนาที ทีเขามาเบิึงน้ำกันงสุดยอดของผักหนาวเลยนะพี่น้องเขาเบิึงบรรยากาศเนาะที่จองเดียวเดียวเดียว,เดยวขั้นสิ้นพนาเบืองใน,นในวิวบึงบรรยากาศเที่เปิดกระจกลงจังหน่อยอาจจะว่าศิบดนเพราะว่าบอลนั่น ยาโทรศัพท <Es> <an> <c oughs> ์สามารถดับได้เพราะว่ามันหนาวมาชุตทนความหนาวได้มันึงมันึงสามารถดับได้ไหมเนาะทุกบรรยากาศเต็มไปด้วยยิ้มมาบ่มีต้นไม้บ่มีต้นใหญ้าคุ้มไปด้วยน้าแข็ง สองนาทีพี่น้องอีกสองนาทีีอย่าแตลเามาบนกามโตละเห็นเห็นชัดละเริ่มชัดขึ้นละมันเดินล่องซุ้มให้พี่น้องเบิงกันซุ้มให้เบิร์อยู่มัน,ม,นมันกามโตเลยาง i mm -hmm. mm -hmm.

แข็งปังเลยพี่น้องแข็งปังเลยเอ็มบ่เอ็มบ่สินบนาทีน้ำโคนี้สามารถเป็นน้ำแข็งได้เลยมาสินบนาทีโอ้คุณบ่แข็งนี่คือความหนาวพี่น้องความเย็นความหนาวเห็นปะ สิบหน้าที่เป็นนำแข็งได้่นอ้องเขาได้เบิง่งแต่นั้นคนเฮามันจะขนาดใหญ่เนาะแต่ว่าจะเป็นโตคนเฮานะมันจะขนาดใหญ่แต่ว่ากันยังมีม,มีน้ำอยู่ยังยังบม่ทันได้แข็งจะหมดอะ่ะคิดว่าถ้าอีกห้านาทีก็คือน้ำคนนี้ก็คือบกษามากขยับได้คือแข็ง่นอ้องเขาได้เห็นเนาะ โอเคพี่น้องกาคือนี่คือเป็นการพิสูจน์ว่าน้ำน้ำคนนี้เป็นน้ำแข็งแข็งเลยซิบซิบหน้าที่ภายในซิหน้าที่เป็นน้ำแข็งเพราะนั้นกากาสำหรับพี่น้องโพี่จะเดินทางขึ้นมาทูที่ขั้โลกเหนือแห่งนี้การะมัดระวังในการเตรียมตัวเพราะว่าอากาศมีการเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะมันหนาวหนาวตะายไหล งาน,นก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามเดี๋ยวมีอย่างที่ได้เอามาพิสูจน์หรือพี่น้องเขาได้เห็นบรรยากาศความหนาวความหนาวับพี่นห้องได้เห็นน้ำเนาะโอเคสำหรับกินนี่กับโบไม่อย่างไรพี่น้องเดี๋ยวมาเจอกันอีกโอกาสหนามาคลิปกันใหม่ๆอีกสาหรับกินนี่กับธิล่าพี่ลาน้องไปต่าน,นี้ไว้เจอกันใหม่โอกาสหนาอ่าอย่าไหนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามซ่องลงูคู่สู่บทถอยในเด้อโอเคบายบาย